ไอ้หำใหญ่
เอาลงมาอย่าง
หยัง โอ้ เจ้านี่บ่พลาดเลยเนาะ ไอ้หำใหญ่เนาะ <laughs> ไอ้ชาติ ป๋าชาติ ป๋าชาติ ลงมา เขาให้อภัยแล้วอะ สวัสดีครับ อยู่กับผมเอกดำซิ่งครับผม สวัสดีชาวแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับ เอ๊ะ เรามาดูอะไรไม่รู้พี่น้องนี่ เข็นอยู่ในทุ่งนาไม่รู้
ลงไปได้ไง
<laughs> กล้าลงมาได้ยังไง มีน้ำด้วยนะ จือโบ
เอา คือบ่ลงมาวะ
โอ้ เล่นตัวได้คนดังไหม ดู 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 เขาคือรู้ว่าเราอยู่นี่วะ เออ อุตส่าห์จะมากินเงียบๆ สองคนเลยได้นี่
แล้วแกรู้ได้ไงว่าเราอยู่นี่
เออ ดูครับ เล่นตัวได้ป๋าชาติอะ ไอ้หำใหญ่ โอ้ ลงมาทีๆ เฮ้ย จะให้พูดเปิดไอ้นี่ให้ไหม อยากให้แกตะโกนแบบดังๆ อย่างเงี้ยทุกคน
โอ้ย
โอ้ หมดน้ำมันไป 10 ลิตรแล้ว อ้าว <laughs> ดูครับ ตอนนี้ก็เข็นอยู่ในทุ่งนาครับ ทุกคน มายกต้นไม้ แต่ปัญหาว่าถนนอยู่นี่ครับ ไม่รู้ว่าเขาจะยกยังไงนะ ตอนนี้ก็ติดไปแล้วหนึ่งครับ แล้วก็มันติดตามนะ แต่ดูว่าผู้สาว สงสัยจะเป็นเจ๊เด้เนาะ เป็นเจ๊เด้เนาะ
ไม่รู้อะ เอา ไปชาติเราคือบ่ลงวะ
ว้าย สิปล่อยลมยางได้บาทนี่
แค่นี้ไหม
ขึ้นไปกวนแกก่อนนะ
ขึ้นไปเลย
ไอ้ชาติ โอ้ ไอ้หำใหญ่ โอ้ สวัสดีครับ ไอ้หำใหญ่ หมูป่าไม่จอดรถตรงนั้นตรงนี้อันตรายดิ จอดท้ายรถผม
จอดแอบ ว่าไงล่ะ เจอไง
พอรอยกติดไปแล้ว
ฮะ
รถเครนติดแล้ว
จมนี่
จม
ป๋ามาแต่มันขุดตอนแรกแล้ว
ขุดไว้ไหนป๋า
ขุดเมื่อ 3 วันที่แล้ว
โอ้ สัมโพเห็นคลิปป๋าเอาคนขุดเนี่ย ตรงนี้เหรอ
นี่แหละ
อีหลี ผมเดาว่ามีผิดไหม
แล้วแกรู้ได้ไง
ฮะ ผมผ่านรถมาพอดี
กะจะกินคนเดียวเนี่ยป๋า
โอ้โห ไม่ทันหรอก อยู่ข้างล่างอีกสองช่องว่ะ
อ่ะ
โอ้ นี่แหละ มี
เขายกกันเกาอยู่
บ่
บ้านหลัก
ป้าตุงก็ขุดอยู่นี่ ไม่รู้จะไปไหน ขี่รถผ่านนี่เห็นพอดี
ยก แต่ว่าป๋าไปขายแมคโครอยู่
อ๋อ
ขายมาขายได้คันหนึ่ง
เวลามีช็อตเด็ดๆนี่ไม่บอกน้องบอกดุ้งนะป๋าชาติเนี่ย
ไม่มัน เราก็เพิ่งเคยเห็นนะ
ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะป๋า ผมก็ไปขออนุญาตแต่แรกผมก็นึกว่าเขาจะไม่ให้ถ่าย
แต่รู้ไหมเนี่ยเดือน200,000เนอะ
ใช่ไหมป๋า
เออเกไปหาทำเลย
โอ้โหไม่เอาแล้ว <laughs>
จมแล้วบ่
จม
ไอ้เนี่ยเขาตอนนั้นมาป่าไม่มีน้ำเลย
บ่
เขาสูบขึ้นมา
นี่ลงมาตรงนู้นเนาะเขากล้าลงมาเนาะ
ตาอะไรตา
พี่ตาอยู่นี่
อ้าวบอยเดินจอดรถ
นู่นแอบนู่นน่ะ ว้าไอชาติบอกว่าตรงนี้แหละที่ไอชาติมาถ่ายไหม เออ ไอหำใหญ่ไหม จอดนู่นเลยให้ไปจอดนู่นจอดนี่มันอันตราย
เรากับเรานะ มันลงได้ตรงไหน
ไม่จอดแอบ
เดี๋ยวพี่ไปเอารถพี่ลงมาดีกว่าวะ
โบอย่าให้แกจอดแอบข้างเด้อป๋า ให้มันหุบเข้าไปจังหน่อยนะ
พี่เอารถพี่ลงมานี่ได้ไหมวะ
เฮ้ยอย่าเสี่ยงง่าย เอามานั่งในร่มนะ เริ่มลงมาก็ได้ลงมาหมดเลยสั่น
กลัวรถเคนมันขึ้นไปเวลาเรางั้นมันถ่ายคลิปมัน
เออ
ขึ้นไปเลย
อู้หู เขาเริ่มยกแล้วได้ไอ้
โอ้ไฟตัดใบหมด
ประชาติบอกว่าอุตส่าห์จะไม่บอกใครแล้วเนี่ยอุตส่าห์จะกินคนเดียว
กะจะซุ่ม
โอ้ซุ่มอ่ะเวลามีทีเด็ดไม่บอกน้องบอกนุ่งอย่างนี้แหละป๋า เดี๋ยวผมเอารถลงมาล่างก่อนป๋าก็จอดเข้าตรงนั้น
เอารถลงมานี่ไหม รถเคนเขาขึ้นทางนั้นน่ะ จอดลงเลยมา แน่นไหมล่ะ
แน่น รถเคนยังลงได้เลยป๋า แก้ว3 วันที่แล้วเขาขุดอยู่เนี่ย
ยกแล้วหนู
อู้เขายกอันนี้เฉยมั้ง
ตัดใบไม่เสร็จตัดใบเสร็จนี่เหรอก็ทีนี้
แหมป่าชาติ แอบซุ่มตัวนี้ สายซุ่มอ่ะป่าชาติอ่ะ บุกอย่างเดียวเฮ้า น้ำเนอะน้ำมีกินได้นี่ มีน้ำครับ อู้ ตรงนี้แหละที่ป่าชาติได้มาถ่าย ที่เขาขุดนะ ไม่เคยเห็นครับ เอาเคนลงมันทุ่งนาพอยกต้นไม้ขึ้นรถ <laughs> ป๋ามีน้ำนะป๋า มีกระชายด้วย
ดูไม่รู้ล้มก็มี
เดี๋ยวกินไอ้โดไม่รู้ล้มก่อนเด้อ อันเดี๋ยวไปหาไปฮอด ไอ้โลลาอยู่หันน่ะ น้องนา
เดี๋ยวเราจะให้เขาอันนี้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปถ่ายใกล้ๆนะครับ วันนี้เราก็มานั่งรอความหวังครับ <laughs> นั่งรอความหวังพี่น้อง อยู่กับไอ้ชาตินี่แหละวันนี้เฮา
โอ้ขึ้นขายบ่เทเลอร์
ยอมใจคนขับเลยกล้าลงมา
ขาย
เชื่อก็เสี่ยงหน่อย
อืม
ตรงนี้มันแห้งอยู่แต่
200บ่
ตรงนั้นมันก็จม
เท่าเดียวเนาะ กูก็ซื้อสนใจเลยมันเนาะ ซื้อยายสนใจ เป็นลาน ร้าน
ต้องย้ายรถ มาสองต่อเด้เนาะ
อืม
ยื่นมาใกล้ๆนี่เนาะ
แล้วจะเอาขึ้นเทรลเลอร์ได้ไงมันยางสูง
นั่นแหละ โอ้มันยืดได้อีกเด้
มันหนักพอสมควรนะนี่
หนักเอง
ผู้ใดที่เจ้าผู้ใดนั่งนั่งน่ะ ผู้ใดไปนั่งกับผู้ใดมี เมียบ่ ซึ่งตัว ซึ่งทุ่งนาบ่
ใส่ซึ่งอีหลี
เออ ไอเรื่องแบบเนี้ยต้องไว้ใจป๋าชาติเลยไปโอเคพี่น้องเอาไว้เจอคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ